ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวเขาสามมุขนะครับผม มีเด็กๆมาทัวร์มาทัศนศึกษาอยู่ด้วย มาเป็นขโยงเลยมาเป็นกลุ่มเลย แต่เดี๋ยวเราจะพามาดูแถวนี้กันนิดนึงนะ เดี๋ยวจะปั่นกลับ ปั่นจักรยานมาไลฟ์ในเฟซมาแล้วแต่เดี๋ยวจะปั่นกลับ ไลฟ์ในนี้นิดนึง เราอยู่ตรงจุดชมวิวเขาสามมุขตรงร้านเบอร์กันดี นักเรียนมาเพียบเลย วันนี้แดดยังไม่ออกใช่ไหม ลืมไปแว่นเราดำไปแล้ว มองไม่เห็นเลย น้องๆมา เที่ยวกัน ปั่นจักรยานมาเดี๋ยวจะเจอเจ้าจ๋อมาแอบขโมยจักรยานเรา ตรงนี้จะเป็น จุดชมวิวเขาสามมุขเขาก็จะมีร้านที่เป็นประภาคารแบบนี้นะฮะอันนี้ชื่อเบอร์กันดีนะเป็นที่พักเป็นร้านอาหารยามเช้า ก็เปิดทั้งวี่ทั้งวันแหละเป็นร้านอาหารใน ที่พัก เบอร์กันดี น้องวานบูด้าเข้าไหมแถวนี้ ไม่เจอตัวเป็นๆเลยเจอแต่เขาถ่ายได้ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยาน ไม่ได้สิ ปั่นจักรยานไม่ได้ มันไม่ให้ปั่น นี่คือร้านเบอร์กันดีจักรยานสวย อันนี้คือ ดาฮอนรูทนะครับผมดาฮอนรูท ของเยอะด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะหนีบไว้บนนี้นะเราจะจูงไปตรงนู้นจุดชมวิวเขาสามมุขจะมี ที่เป็นอุโมงค์ อุโมงค์เหล็กเขียน ภาษาอังกฤษ ไว้ว่า เขาสามมุข บางแสนเขาสามมุขเออ เดี๋ยวจูงจักรยานไปก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ดูหน้าจอนะครับผมปล่อยให้จักรยานมัน ไหลลื่นไปก่อนนะเดี๋ยวไปหาจุดด้านบน เดี๋ยวจะพาไปชะโงกดูตรงจุดชมวิว หน่วยกู้ชีพมูลนิธิไตรคุณธรรม เดี๋ยวจูงขึ้นไปก่อนนะ เมื่อกี้ไปไลฟ์ในเฟซตอนปั่นมาแล้ว อันนี้ไม่ได้ปั่นแล้วก็เออไลฟ์ได้ใน TikTok ไม่ได้บอกชาวเฟซด้วยว่าจะมานี้ แต่เดี๋ยวจะดาวน์โหลดไปลงในเฟซด้วย เช้านี้แดดยังไม่เปรี้ยงเท่าไหร่นักเราก็ สบายหน่อย อึ๊บ มันเป็นทางลาดสำหรับจูงจักรยงจักรยานนี่สบายเลย อึ๊บ
ไม่ได้เหลือแต่เรานะพี่แสนยังอยู่นู่น ฮะ
โอ้โหมีเขามาถ่ายแบบกันด้วยข้างล่าง อึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปจอดอยู่ข้างบนเดี๋ยวจะ พาดูตรงจุดชมวิวตรงนี้หน่อยว่ามันมองเห็นไกลแค่ไหน จะมองเห็นน้องวานบูด้าไหม อึ๊บเดี๋ยวเราพาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะส่องดูตรงนี้ก่อน จุดชมวิวไปยังไงเหรอคะนี่ปั่นจักรยานมา เลียบเขาสามมุกมา เลยไปตรงนู้นจะเป็นหาดบางแสนนะแล้วก็ปั่นเลียบหาดมาเลียบทะเลเรื่อยๆมา ถ้ามาจากมองจากหาดบางแสนจะเห็นตึกสูงๆอยู่ตรงเนี้ยเออไม่ใช่มันไม่เห็นมันบังมันจะเห็นตึกนู้นนี่ถ้ามองจากหาดบางแสนมามันจะเห็นตึกนู้นนะ แล้วเราต้อง เราต้องเลยโค้งนี้มาเราจะเห็นตึกนี้ แล้วก็ปั่นมาเรื่อยๆจนถึงจุดชมวิวเขาสามมุกนะครับผม จริงๆใช้ Google Map บอกว่าจุดชมวิวเขาสามมุก มีช้างด้วยเหรอช้างอยู่ไหน ช้างอยู่ที่ไหนไม่เห็นมี นี่ตรงนี้จะมีแต่แบบระวังเนี่ยระวังลิงเนี่ยนะ ระวังน้องจ๋อ เดี๋ยวน้องจ๋อจะลงมามาคุยทางขยะ ตรงนี้ก็จะเป็นหาดลับๆนี่ตรงนี้เขาชอบมาถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้ นี่หาดลับๆจะอยู่ตรงนี้ ใต้ต้นไม้นี้จะมีเป็น เหมือนกับชิงช้า นี่ตรงนี้เขาก็ถ่ายแบบถ่ายอะไรกันอยู่เห็นไหม เดินมาตรงนู้นจะไปลงก็ไปลงตรงนู้นนี่ลงข้างๆข้างๆไอ้ร้านเบอร์กันดีตรงเป็นประภาประภาคารอยู่นะ เอ๊ะเมื่อกี้เลื่อนเข้าไปดูมันมีอะไรให้ใช้ ช้างเผือกเหรอมีด้วยเหรอช้างเผือกนะ มันบอกว่าขอรับแฟร์ขอรับแฟร์สิขอรับแฟร์ แฟร์คืออะไรนี่ ขอรับแฟร์แล้ว ทำภารกิจเพื่อรับแฟร์ขอรับแฟร์ ขอรับแฟร์ แชร์ไลฟ์จำนวนสองครั้งอะไร แชร์ให้น้าเติ้งดีกว่าไหม อ่ะ เดี๋ยวเราจะจูงจักรยาน ไปบนจุดชมวิวเขาสามมุขนะครับผม พี่ตะโกนเหินฟ้าได้ป่ะ <laughs> โอ้รู้เลยรุ่นไหนเนี่ย รุ่นเดียวกันแน่เลยมาเรียกพี่ทำไมเออ แหมทันรุ่นเหินฟ้าเนี่ย ดีไม่ดีขวัญฟ้าหน้าดำด้วยใช่ไหมเนี่ย อึบโอ้ยมันมีเครื่องจักรกำลังก่อสร้างทำงานอะไรอยู่ตรงนี้ ตรงข้างบนนี้จะเป็นป้ายเขียนว่า เขาสามมุข บางแสนเขาสามมุขนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะหาที่จอดให้เห็นป้ายนี้กันเต็มๆหน่อยสิ ตรงไหนตรงนี้เห็นเต็มไหม อ๋อเกือบเห็นเต็ม เดี๋ยวนะในขณะที่ชาวบ้านเขาไม่มาเดี๋ยวเรา จอดไว้ตรงนี้ เห็นเต็มไหม ฮะนี่จะเห็นเต็มนะคำว่าบางแสนเขาสามมุข นี่ตัว B บาง B A N G S A E N K A S A M U K บางแสนเขาสามมุข ไม่ใช่ไปแล้วจักรยานเราล้ม เห็นไหมแค่นี้ก็หอบแล้วโอ้จริงๆพระอาทิตย์พ้น พ้นแนวเขาแล้วนะ แต่ว่าเมฆมันยังเยอะอยู่มันยังเลยไม่ร้อน แถมแว่นเรามันดำด้วยมันก็เลย มองไม่เห็นแสงแดดเลย ว่ามันร้อนหรือเปล่า แต่ เริ่มแล้วเริ่มร้อนแล้ว เงาเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวจะปั่นจักรยานไม่ใช่ปั่นนี่จูงจักรยานทะลุตรงนี้ไป ทะลุข้างในนะ เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็น ไทม์แลป จะได้เห็นแบบวูทะลุไปผ่านอุโมงค์ ตรงนี้ก็จะเห็น เวิ้ง อ่าวแหลมแท่น เลยแหลมแท่นไปก็จะเป็นหาดบางแสนนะครับส่วนใหญ่เขามากันก็คือมาเล่นหาดบางแสนกันนะ เลย ไม่ค่อยมาโซนนี้เท่าไหร่นัก ถ้าเป็นวันที่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนมันจะเยอะหาที่จอดยาก เขาก็เลย ยอมแพ้กันที่หาดบางแสนก็พอแล้ว เดี๋ยวนะผมจะหาที่ ส่อง ให้ดูแถวๆนี้กัน
ไม่เห็นขาใช่ไหมน่ะ ตัดเท้าออกนะ
เขาสามมุขหรอครับใช่แล้ว เขาสามมุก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  นะเติ้งว่าไง หากางเกงให้ผมหน่อยครับลิงขโมยไปใส่อะไร ลิงหรือน้องๆที่กาแล็กซี่ที่น้าเติ้งไปมาเมื่อวานฮะเอาให้แน่นะเออ น้าเติ้งนี่หาเรื่องนะฮะน้าเติ้ง อยากนอนคุยกับรากมะม่วงใช่ไหมน้าเติ้งวิวดีมาก แต่ไปทีไรลิงกวนใจ เช้านี้ลิงยังไม่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เราหอบแล้ว ผ่านทุกอาทิตย์ไม่มีที่จอดกลัวลิง แล้วมีที่มีดอกไม้ริมทางเขาอยู่คือแถวนี้แหละ นี่เขาจะมาจอดแถวๆนี้เคยเห็นเขาจะมาจอดแถวๆนี้รถดอกไม้ใช่ไหมนี่ประมาณแถวๆนี้ แต่วันนี้มันไม่ใช่วันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเขาน่าจะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ อู้ฝั่งนู้นมันทำก่อสร้างอยู่ด้วย นะ สวัสดีครับพี่โปรดิวเซอร์มือทองสมองเพชรด้วยสิเออ นะใครที่ทักทายถามถ่ายอะไรมาแล้วยังไม่ได้ ตอบกันก็ถามถ่ายมาใหม่กันได้นะครับผม จูงจักรยานอยู่ ใส่อย่างไรให้ลิงขโมยไปครับอ๋อน้าเติ้งใช่ไหม ไม่ใช่ลิงขโมยเป็น น้องชื่อหลิงน้องชื่อหลิงหลิงมั้งน้องคนนั้นน่ะน้าเติ้งใช้คำนะใช้เล่นคำเพื่อที่จะหลบเลี่ยง ความตายที่มาเร็วนะน้าเติ้งใช้คำน้องหลิงหลิง ที่น้าเติ้งไป ไปเจอที่กาแล็กซี่นะฮะ น้องหลิงหลิงขโมยกางเกงลิงของ น้าเติ้งไป สงสัยผมว่าน่าจะจ่ายเงินไม่ครบหรือว่าบอกจะให้ทิปพิเศษนะฮะ แล้วก็คงไม่ได้ให้ น้องเขาก็คงแบบเออต้องเอาอะไรไว้เป็นหลักฐานก่อนเพราะว่าที่ ที่นั้นมันมีคราบอะไรบางอย่างนะที่กางเกงในเขาเพื่อเพื่อจะเอาเป็นหลักฐาน <laughs> ตายจอบอ <laughs> คุณเล่นกับผมใช่ไหมคุณคุณเติ้งเออคุณอยากตายใช่ไหม วานยังอยู่ไหมเนี่ยผมพยายามมามองหาวานอยู่ตลอดเนี่ย <laughs> ตอนนี้ วันก่อนเห็นบอกว่าไปศรีราชาแต่เห็นรูปเขาถ่ายมาก็เห็นวิวเป็นหาด Bangsaen ก็มีอ่ะ ถามสามรอบแล้วอยากมีคู่ต้องไหว้จุดไหนครับแอด ไหว้ที่แยกกาแล็กซี่นะฮะมันจะมีอาคารหนึ่งคุณขึ้นไปคุณได้เจอแน่นอน คู่ของคุณอ่ะเออ <laughs> จุดธูปตรงกาแล็กซี่เห็นไหม เออใครๆเขาก็รู้กันคุณอ่าน้าเติ้ง คุณเนี่ย ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้ว เออ ผมอยู่ศรีราชาศรีราชาผมเมื่อวานเมื่อวานหรือวันก่อนเขาเห็นบอกว่าน้องวานเข้าที่ศรีราชานะ เห็นกันไหม วานบูด้า ผมเห็นเอ้ยจักรยานเราอยู่ไหนอ๋อลืม <laughs> จูงมาแล้วนี่หว่าเออ อ่าพี่สมยศก็มานะเติ้งตายตายยังเขียนนะนะเติ้งเออ อ่ะเดี๋ยวเราจะพามาส่องชแวบดูแถวๆนี้กันเล็กๆน้อยๆ ในขณะที่จูงจักรยานได้ นี่หาดลับๆตรงนี้จะลงไปยังไงก็ไปลงตรงข้างๆไอ้ประภาคารนั่นนะมันจะมีประภาคารตรงร้านเบอร์กันดีแต่ก่อนเบอร์กันดีคือเลเทมฮิลมาเล่นะแต่ตรงนี้มันกลายเป็นชื่อร้านเบอร์กันดี ซึ่งเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นที่พักด้วยมีประมาณ หกห้องหรือสิบห้องจำไม่ได้ประมาณนั้นนะห้องหรูๆริมทะเลเลย สามมุกลมเย็นดีไหมเย็นดีครับผมแต่แดดเริ่มมาแล้ว แดดเริ่มมาแล้วมันเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะจูงลงไปดูตรง ใกล้ๆศาลเจ้าแม่สามมุกกันนิดนึงแล้วเราก็จะ ปั่นจักรยานกลับ แต่ขาปั่นจักรยานนี้เราจะปั่นใน เฟซนะเราไม่ได้ปั่นในนี้ เพราะในนี้มันปั่นไม่ได้มันจูงได้อย่างเดียวเห็นไหม ตรงโค้งศาลเจ้าแม่สามมุก ศาลดั้งเดิมเขากำลังทำ สวนสาธารณะเท่ๆอยู่นะ อู้เห็นไหมตรงเนี้ยเหมือนจะมีศาลาอะไรนะเนี่ย เดี๋ยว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 จะพามาแวบดู ตรงนี้เหมือนจะมีศาลาจะทำเป็น อาคารสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแน่เลย โอ้เท่อะ ไม่ได้มานานเนี่ยปรับปรุงยกใหญ่เลยนะ นี่จะพามาส่องดู สวัสดีน้องชน น้าเติ้งว่าอะไรสยาวเชียว ถามเป็นความรู้ครับทำบุญอย่างไรถึงใช้ชีวิตแบบแอดแอเหอ อย่าไปหาสร้างเรื่องให้ตัวเองแล้วกันนะครับผมไม่ต้องทำบุญอะไรหรอกแค่ไม่ต้องสร้างเรื่องให้ตัวเองสวัสดีหนุ่มน้ำเค็ม สวัสดี อ๋อตะวันตกทะเลอะไรเออเหอเจ๊แมม ขอบคุณที่ไลฟ์ให้คนไกลทะเลได้เห็นความสวยงามขอบคุณนะครับคุณราศีมีน ไปตรงนี้ต้องไปตะวันตกดินจ้า ก็ ตะวันยังไม่ตกแต่ว่า เรามาตาม ความสะดวกของเราก่อนนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้แดดมาแล้วนะ เห็นไหมตรงนี้เขาจะทำอะไรเนี่ยเห็นไหมน่าจะเป็นศาลาที่นั่งเท่ๆอ่ะ ไปกันต่อ สวัสดีนะครับคุณวิภาวี มีอะไรคะคุยอะไร เสียงที่คุ้นเคยอ้าวแค่เสียงเหรอ ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆคุ้นเคยแค่เสียงกันดีแล้ว อย่ามาคุ้นเคยตัวตนกันเลย บางคนเหมือนกับ ได้รู้จักผ่านออนไลน์ก็ก็ยังใช้ได้แต่พอรู้จัก ตัวจริงแล้ว ไม่ไม่น่ารู้จักดีกว่านะเหมือนคนเสื้อแดงๆนะ <laughs> เป็นคนดีนะครับเป็นคนดีแต่ใครจะคบก็คบนะฮะเออ ผมคนหนึ่งอะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะเอ้ยแถวนี้สัญญาณชอบชอบไม่ค่อยดี เฮ้ยเราใกล้มาถึงร้านนั้นนี่น่ะ ร้าน เอ่ออุ้ยทางนี้ทำเป็นทางเข้าเท่ๆเลยเนี่ย ร้านที่เรามา มารีวิวครั้งก่อน ร้านชื่ออะไรนะ อ่าปักมุกประมงประมงทิพย์ประมงทิพย์ประมงทิพย์ โอ้ตรงนี้ เวทีอัฒจันทร์นี้เป็นเวทีของน้องหมา อ่ะเดี๋ยวผมจะพาดูตรงนี้ก่อนนิดนึง อึ๊บนี่ เดี๋ยวนะ มุกประมงประมงทิพย์ อึ๊บ มันจะมาขโมยจักรยานเราหรือเปล่า นี่ตรงนี้เป็นจุด ทำอาคาร น่าจะลงจากตรงนู้นตรงนู้นจะมีบันได ลงตรงนู้นแล้วอ้อมมาตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู แดดเริ่มมาแล้วฮะแต่เรามองไม่เห็นแดดเพราะว่าแว่นเรามันปรับสี บรรยากาศดีด้วยใช่แล้วสวัสดีบางแสนนะครับคุณออรบี วิวสวย ก็ไม่ใช่อะไร คุณปุ๊กกี้ สีสะอาง ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ใน TikTok ต่อเนื่องนะเนื่องจากไปไลฟ์ในเฟซนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เลย หลายคนอาจจะ เคยดูในนี้แล้วไม่เคยดูในเฟซก็เลยไม่ค่อยเจอกัน เฟซเราก็ชื่อบางแสนวันนี้นะฮะ ขอบคุณนะครับผมคุณไพฑูรย์ นี่เห็นไหมจะเป็น อาคารอะไรสักอย่างหนึ่ง ใครที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวบ่อยๆนี่นะนี่นี่ผมจะมีเพจชื่อบางแสนวันนี้นะ ลงบ่อยยิ่งกว่าในนี้อีก ขอบคุณนะครับคุณ I am Net ปรับปรุงใหม่เยอะมากครับใช่แล้วนี่ตรงนี้ก็ทำเห็นไหมจะมีจุดลงตรงโค้งตรงหน้า ศาลเจ้าแม่สามมุกเลย ตรงนี้จะเป็นเวทีของน้องหมาเห็นไหมนั่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้องอยู่เป็นกันเป็นฝูงนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอไอ้น้องลิง จะเจอน้องลิงเฮ้ยมันต้องอ้อมไปนี่หว่า อันนี้เข้าไปตรงนี้ไม่ได้ มันเป็นเวทีที่เราชอบไปทำเท่ๆ เดี๋ยวนะต้องจูงจักรยานลงก่อน เดี๋ยวเราเอาจักรยานไม่ใช่ดิเอานี้หนีบหนีบนี่ก่อน น้าเติ้งว่าอะไรน้าเติ้งพิมพ์ยาวจัง ในเฟซนี่ไม่พิมพ์นะไม่มีเพื่อนเออ ในนี้พิมพ์ยาวเลยนะน้าเติ้ง อ่ะมองย้อนกลับไป มองย้อนทางที่ตัวเองเดินมาแล้วก็จะรู้ว่า ผิดพลาดประการใดก็ปรับแก้กันไปนะน้าเติ้ง ไม่ใช่ถูลู่ถูกังไปแบบนั้นไม่ไม่ได้นะเออ อ่ะพามาดูหน้าศาลเจ้าแม่สามมุก แบบไทยนะครับผมศาลดั้งเดิมศาลเล็กๆอยู่ตรงนี้ จะมีอุโมงค์เป็นถ้ำเข้าไปข้างในแต่ผมไม่เข้าไปข้างในนะฮะเพราะสัญญาณไม่ได้สัญญาณไม่รอด แค่ผ่านทางตรงหน้านี้เอ๊ะไงเขาทางทำทางเข้านี่อันนี้จะเป็นทางเข้า นี่ ศาลเจ้าแม่สามมุกอยู่ตรงนู้นใช่ไหมศาลเจ้าแม่สามมุกแบบไทยเลยไปหน่อยจะเป็นศาลเจ้าแม่สามมุกแบบจีนนี่เป็นทางเข้า ทางเข้าอาคารเมื่อกี้ นะ นี่พี่ชาวประมงก็ มาไกลจุงนั่นน่ะสิ เขียนผิดไปขอโทษด้วยนะครับเขียนอะไรเอ่ย ถ้าผมซื้อจักรยานใหม่แอด พอจะหาคนปั่น เขาบุกรุกทะเลเหรอครับแอดคนหล่ออะไร อืมแถวนี้เขาเป็นการปรับปรุงพื้นที่นะครับไม่มีการบุกรุกหรอก ใครจะไปทำอะไรได้ท้องทะเลบ้านเรา ท้องทะเลแสนกว้างใหญ่ จริงๆความดราม่าต่างๆนานาของผู้คนนะมัน เกิดขึ้นไม่ว่าเราจะทำอะไรเลยหายใจยังดราม่าได้เลยถ้าจะเอามาเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ อย่าง อย่างแน็กชาลีนั่นนี่นู่นนะเห็นไหมตอนนี้ก็มีดราม่ากับน้องกามินกันใช่ไหม ก็ท้ายสุด ไม่ว่าอะไรยังไงเราไม่รู้รายละเอียดอะไรกันหรอกเราพวกคนที่นั่งเชียร์อยู่ข้างๆนี่ ทำอย่างกับตัวเองเป็นคนขับรถนะนะ ไปเอาตัวเองเข้าไปมีอารมณ์ร่วมกัน กลายเป็นเรื่องเป็นอะไรโอ้ยแถวนี้เขาทุบออกด้วยนี่หว่า ทุบออกทำใหม่นี่นาตรงนี้อ๋อ ใช่แล้ว ทำแล้วก็ลืม <laughs> ทุบออกทำใหม่เนี่ย ระเบียงข้างๆเนี่ยที่เขามาตกปลากัน อันนี้ศาลเจ้าแม่สามมุก อ๋อนี่เขามาทำพิธีอะไรกันอยู่ด้วยเราจะป่านให้ดูด้วยความรวดเร็ว ผมจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยก็อย่างเช่น น้องแน็กนะน้องแน็กแน็กชาลี ก็ท้ายสุดก็มันก็โทษใครไม่ได้จริงๆนะเพราะว่า แน็กเป็นคนไปปั้นเขาขึ้นมา เป็นคนสร้างเขาขึ้นมา ไม่ว่าคล้ายๆกับ ลูกเราอะเราทำให้ลูกมีชีวิตขึ้นมาแล้วถ้าลูกเราเป็น ฆาตกรเราก็คงต้องยอมรับว่าเราเลี้ยงเขาไม่ดี แน็กก็ไปสร้าง น้องกามินขึ้นมา แล้วก็ ไม่ว่าเขาจะดีจะร้าย ก็คงต้องยอมรับสภาพกันไปนะ ก็เห็นเขาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็รู้สึก ชอบในภาพที่ฉาบฉวยก็ ก็อยากไปรู้จักตัวจริงพอรู้จักความเป็นจริงแล้วก็ ทุกอย่างมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นแหละยิ่งมีผลประโยชน์มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็กลายเป็นอะไรที่ ควบคุมไม่ได้ควบคุมลำบาก ท้ายสุดมันก็เป็นอย่าง ที่เห็นกันนะครับผมเห็นไหมเราอยู่ตรงโค้ง เขาสามมุขเลยตรงนี้กำลังทำเห็นไหมอันนี้ นั่นคือถนนที่ทำมาก่อนนะฮะทำมาก่อนแล้วก็ตอนนี้รื้อรื้อ รื้ออยู่นี่รื้อมาตรงนี้ตรงโค้งตรงนี้ ก็ไม่ได้รื้อเยอะหรอกรื้อน้อยๆ เอ๊ะเรามาใกล้ถึงนั้น ดีแล้วที่ทำใหม่ครับผมใช่แล้วตรงไหนตรงนี้ตรงจุดชมวิวเขาสามมุขนะฮะ ผมแค่หายใจยังไม่ถูกเลยครับแอดนะ แน่ชาลีมางานก่อนนะ <laughs> ทำเสร็จแล้วจะมาเที่ยวใหม่ครับผม อะไรเจ๊แหม่มเอาอ่านทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับผมก็ แต่ละคนแต่ละผู้แต่ละนามมนุษย์ที่กำเนิดเกิดขึ้นมาบนโลกนี้นะครับผมถามว่ามีคนกี่ประเภท มีคน ประเภทของคนมีเท่ากับจำนวนของคนนะเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยมีคนอยู่เจ็ดสิบล้านคนเฮ้ยทำไมหาวทำไมถ้าประเทศไทยมีเจ็ดสิบล้านคนก็จะมีคนเจ็ดสิบล้านประเภทนะฮะ เพราะฉะนั้น มันเป็นการมองภาพแบบ ละเอียดยิบย่อยที่สุด และมันก็เป็นจริงเช่นนั้น คนมันไม่มีประเภทหนึ่งประเภทสองคนมันไม่มีไม่มีชายมีหญิงนะ มันแค่สิ่งมีชีวิตเดียว ถ้าไม่เปรียบเทียบกับ สิ่งมีชีวิตอย่างอื่นนะ คนไม่มีชายไม่มีหญิงไม่มี แอล จี บี ที ไม่มีต่างชาติไม่มีหัวทองหัวดำ ท้ายสุดก็คือคน ต่างอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันตะวันนั้นมีดวงเดียวใบไม้ที่ไหนก็สีเขียวเลือดคนนั้นสีเดียวกันอะไรวะเนี่ย ร้านประมงทิพย์อ๋อ นี่ เราจูงจักรยานมาถึงตรงนี้ เห็นไหมช่วงน้ำขึ้น นี่ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นจุด เห็นไหม คุยกับแอดแล้วมีพลังบวกอยากจะบวกครับนั่นแหละตรงไหนที่จุดชมวิวเขาสามมุขนะครับผมอันนี้คือร้านประมงทิพย์นะ ประมงทิพย์ ข้างๆนี่เยื้องๆนี่ศาลเจ้าแม่สามมุขจีน นี่เยื้องศาลเจ้าแม่สามมุขจีน อันนี้บรรยากาศยามเช้าน้ำนิ่งๆน้องวานอยู่ไหน พี่ๆที่ ล่องเรือนี่เห็นวานบ้างไหมถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยนะ แอดลงน้ำหน่อยโอ้ นี่นี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะทำอาคารอะไรบางอย่างนะ แถวๆนี้ เห็นไหมมาทีไร ยาวทุกที เดี๋ยวเราจะจูงจักรยานกลับแล้ว เดี๋ยวสัญญาณจะขาดจะหายเฮ้ยเรายังไม่ถ่ายรูปเลย เดี๋ยวนะขอถ่ายรูปกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเรา ถ้าเราย่อหน้าจอนี้ลงมันก็จะหยุดแป๊บนึงนะมันจะหยุดแป๊บนึงเดี๋ยวเราถอถ่ายรูปก่อน น้ำใสนะตอนนี้ตรงนี้พอใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนิ่งก่อนแป๊บนึง มันจะกลายเป็นเอ้ยมันพักเดี๋ยวนะ เราจะกดพักห้านาทีอะไรนี้ก่อนหยุดพักชั่วคราวนะหยุดพักชั่วคราวเดี๋ยวจะโผล่มาใหม่เดี๋ยวถ่ายรูปไม่เกินสามนาที สัญญาณเป็นสีแดง สัญญาณมันเป็นสีแดง แดงมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วไม่รู้อ่ะ กลับแล้ว อึ๊บ จะย้อนกลับไปดูจุดชมวิวเขาสามมุขอันนี้ ใน TikTok นี้คงพาดูแบบ อ่าถึง ตรงทางลง หาดลับๆตรงนี้แล้วกัน ตรงข้างหน้านี้เพราะจูงจักรยานเอา เราคงปั่นขึ้นไม่ไหว <coughs> โซนนี้เขากำลังปรับปรุงทำใหม่นะครับผมทำใหม่เสร็จแล้วก็คง น่าจะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่ หลายคน ต้องมาชม ไอ้น้องหมา ทำไมอยู่ตัวเดียว เดี๋ยวเจอเพื่อนลิงมา ก่อกวนนะ ห้ามจอดตลอดแนว โอ้ยไอ้น้องหมาเฝ้าประตูด้วย เขามีทำพิธีอะไรอยู่ที่ศาลสามมุข ไทย อะไรพวกน้องหมายืนเห่า โอ้ยืนเห่าเป็นฝูงเลย ศาลเจ้าแม่สามมุข เดี๋ยวเราจะไปตรง จุดชมวิวอีกครั้งหนึ่งนะย้อนกลับไปนะครับผม เราจะไปตรง จุดชมวิวอีกครั้งหนึ่งนะย้อนกลับไปนะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่ได้ ช่วงบ่าย คุณวิสิตตรงนี้ผม ตรงนี้ ตรงนี้